สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังจะใช้กรองฟองน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการใช้กรองฟองน้ำเนี่ยมันดียังไง แล้วก็มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ ผมจะเปิดสินค้าตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ว่ากรองฟองน้ำเนี่ยครับมันมีลักษณะยังไง แล้วก็การใช้งานยังไงนะครับ ตัวกรองฟองน้ำนะครับ ก็จะมีตัวทุ่นถ่วงน้ำหนักมานะครับ แล้วก็แท่นของมันแล้วก็ฟองน้ำนะครับนี่ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัวท่อนะครับสำหรับใส่อยู่ตรงนี้นะครับนี่มันก็จะให้ออกซิเจนเวลาที่มันออกมา มันก็จะได้ออกตรงท่อก่อนให้มันดูสวยนะครับ ไม่ให้น้ำกระเด็นกระจายมากเกินไปนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดนี้ให้ดูนะครับ ก็คือตัวกรองฟองน้ำนะครับ มันจะมีส่วนประกอบอันนี้คือตัวฝามันนะครับ ก็เวลาที่กรองฟองน้ำเนี่ยครับมันกรองตะกอนได้เต็มที่นะครับ เราต้องเอาฟองน้ำออกมาล้างนะครับ เวลาดึงก็ดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัวทุ่นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อย่างแรกก็คือพอเราใส่ไปปุ๊บเราก็ปิดฝาเนี่ยครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาสายออกซิเจนนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ออกซิเจนออกด้านบนนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือมันจะดูดตะกอนนี้น้ำเข้าไปตรงนี้ แล้วก็น้ำออกด้านบน มันก็ทำให้การดูดตะกอนเข้าไป ในกรองฟองน้ำอย่างนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือมันจะสามารถเก็บตะกอนเนี่ยในตู้ปลาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็แบคทีเรียที่อยู่ในกรองฟองน้ำนะครับ ก็จะสามารถย่อยสลายของเสียได้ส่วนหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่แบบ วัสดุกรองที่แบบว่าสามารถกำจัดของเสียได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือกรองฟองน้ำเนี่ยหลักๆ ก็คือเอาพวกตะกอนหรือขี้ปลาที่อยู่ในตู้ปลาเนี่ยมาใส่ลงในนี้นะครับ ข้อเสียของเก้ากรองฟองน้ำนะครับ คือเราจะต้อง พยายาม เอากรองฟองน้ำมาล้างบ่อยๆนะครับ เพราะถ้ากรองฟองน้ำมีสิ่งสกปรกมาตันมากๆนะครับ แล้วเราไม่เอาไปล้างนะครับ สิ่งที่จะได้กลับมาในตู้ปลาก็คือ ของเสียในตู้ปลานะครับ แล้วก็ทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆ มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยเป็นโรคได้นะครับ สิ่งสำคัญคือกรองฟองน้ำเนี่ยถ้าคุณไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ มันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอย่างดีเลยครับ แต่ถ้าคุณทำความสะอาดเรื่อยๆเอาออกมาล้างนะครับ แล้วก็สามารถ ผึ่งทำให้แห้งให้แบบ ตากแดดก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าตากแดดนานนะครับ เพราะถ้าตากแดดนานเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆฟองน้ำมันจะค่อนข้างที่จะแข็งและยุ่ยง่ายนะครับ ก็คือผึ่งลมให้มันแห้งเนี่ยครับ เพื่อให้เชื้อโรคได้บางส่วนที่มันไม่ดีครับตากไปแล้วก็เราก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ก็ได้นะครับนี่ ข้อดีและข้อเสียของกรองฟองน้ำที่เราใช้กันก็ประมาณนี้นะครับ แต่กรองฟองน้ำเนี่ยครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดที่ผมมีขายนะครับ คือมันจะเหมาะกับการใช้ตู้ประมาณสัก ประมาณสัก 24-30 เนี่ยครับเต็มที่ของมันแล้วแต่ว่าถ้าตู้ใหญ่ก็แนะนำเป็น 2 อันนะครับก็จะช่วยในการกักตะกอนนะครับ แต่ข้อเสียของมันที่ลูกค้าจะไม่ค่อยชอบซะส่วนใหญ่คือเวลามันไปอยู่ในตู้แล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับแต่ข้อดีของมันคือลูกค้ามีปั๊มลม1ตัวนะครับก็มีกรองตัวนี้มี เสียบสายอากาศได้เลยก็จะใช้งานได้ง่ายเลยครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับออกมาล้างทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเหมาะกับปลาเล็กนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับปลาใหญ่นะถ้าผมแนะนำนะคือปลาใหญ่เนี่ยบางครั้งหรือปลาที่มี ดุนะครับมันชอบจิกนะครับมันจะจิกไอเนี้ยเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้กรองฟองน้ำยุ่ยได้แนะนำเป็นพวกปลาเล็กปลาที่มันไม่ดุมากๆนะครับก็จะเหมาะสมดีนะครับเนี่ยครับในฟาร์มผมเนี่ยครับก็จะใช้กรองฟองน้ำนะครับแต่ว่าประมาณ1อาทิตย์นะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนมันนะครับเพื่อให้คุณภาพของ น้ำดีขึ้นแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคสะสมนะครับมันก็จะถ้าเราไม่ได้ล้างเลยนะครับมันโรคต่างๆนะครับมันก็จะมาติดตัวปลาได้มันก็จะทำให้ปลาในที่เราเลี้ยงป่วยได้ครับอันนี้ก็ วันนี้ก็แนะนำสินค้านี้อีกตัวหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มหากรองนะครับนี้เราก็เอาข้อดีข้อเสียของกรองฟองน้ำนะครับว่าเราเวลาใช้งานแล้วควรจะทำยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ